สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ Thai Herb at Home มาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะตามที่ได้บอกไว้กับเพื่อนๆนะคะว่าจะพาเพื่อนๆมาทำสมุนไพรนะคะ คือเหงือกปลาหมอที่จะนำมาเป็นยาไว้ทานเองนะคะ แล้วก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง Thai Herb at Home ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Thai Herb at Home ด้วยค่ะ โอเค ตอนนี้เราไปลุยชมคลิปการทำสมุนไพรจากเหงือกปลาหมอกันได้เลยนะคะ ไปกันได้เลยค่ะ หลังจากที่เก็บเอาใบเหงือกปลาหมอมาแล้วนะคะ นำไปล้างให้สะอาดค่ะ ถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นนะคะ ตัดหนามออกค่ะ ก็จะดีมากๆนะคะ เพราะจะง่ายต่อการร่อนค่ะ นำไปตากแดดให้แห้งเลยนะคะ ดูว่ากี่วันแล้วแต่แดดนะคะว่าร้อนมากแค่ไหนนะคะ เมื่อแห้งดีแล้วค่ะ นำไปคั่วหรืออบในกระทะนะคะ ใครมีเตาอบก็ใช้เตาอบได้นะคะ แต่ต้องใช้ไฟให้อ่อนๆหน่อยค่ะ จะได้ไม่ไหม้นะคะ ส่วนในกระทะนะคะ หมั่นพลิกกลับไปกลับมาเพื่อความแห้งกรอบให้ทั่วถึงค่ะ นำใบเหงือกปลาหมอไปปั่นนะคะ แล้วก็ปั่นพริกไทยดำด้วยค่ะ อัตราส่วนนะคะ เป็นเหงือกปลาหมอสอง พริกไทยดำหนึ่งค่ะ คือ สองต่อหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วนำทั้งเหงือกปลาหมอและพริกไทยดำนะคะ ไปร่อนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ นำไปผสมกันค่ะ ใส่น้ำผึ้งเป็นตัวประสานนะคะ ค่อยๆใส่น้ำผึ้งลงไปตรงกลางนะคะ แล้วค่อยๆตะล่อมให้ได้พอดีค่ะ กะเอาไม่ให้ติดมือก็ใช้ได้นะคะ นำมาปั้นเท่าปลายนิ้วก้อยค่ะ ใส่ถาดเตรียมไว้นะคะ นำไปตากแดดจนกว่าจะแห้งค่ะ ใส่ขวดฝาปิดมิดชิดนะคะ ไม่ให้แสงเข้านะคะ อันนี้เป็นการ adapt นะคะ เป็นการใช้ขวดเก่านะคะ ที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ขวดประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆที่มีขวดที่เป็นแก้วใสๆนะคะ ก็อาจจะใช้กระดาษห่อปิดแสงไม่ให้เข้าไปในขวดได้นะคะ หรือจะใช้พวกกระดาษกาวอะไรห่อไว้ก็ได้นะคะ ก็ปรับเอาตามความสะดวกได้เลยค่ะ จะทานก่อนนอนทุกคืนนะคะ วันละหนึ่งเม็ดนะคะ สรรพคุณของเหงือกปลาหมอโดยคร่าวๆนะคะ ช่วยรักษาริดสีดวงทวาร บำรุงเลือด บำรุงผิวพรรณให้สดใสเปล่งปลั่งค่ะ รักษาแผลฝีหนองนะคะ ยับยั้งเซลล์มะเร็งค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆคะและเราก็ได้สมุนไพรที่ทำมาจากต้นเหงือกปลาหมอเอาไว้ทานเองแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงาน Thai Herb at Home ด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ติดตามชมผลงานใหม่ๆของเราด้วยนะคะ วันนี้จะต้องขอลาไปพร้อมกับต้นเหงือกปลาหมอสรรพคุณเยอะแยะนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ต้องหามาปลูกไว้ที่บ้านนะคะ จะได้หามาทานกันง่ายๆนะคะ โอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ